สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม Bank Riverkok วันนี้มาดูกล้วยที่ปลูกไว้นะครับ นี่ ป่ากล้วย ผมปลูกได้ประมาณสิบกว่าต้น ปลูกกล้วยกับมะละกอไว้ แต่ยังไม่ได้มาถางป่าเลย เห็นไหม รกมาก คือจะรอให้เขาขึ้นเยอะๆ แล้วก็จะถาง กบ ตรงเง่ากล้วยไปเลย ชูช่วงนี้เวลาเราถางแล้วมันก็ขึ้นมาเพราะว่าฝนมันตก ต้องรอให้ฝน มันซาลงนิดนึงนะ ถางประมาณสองรอบ ระหว่างทางมาผมก็ได้สังเกตเห็น ไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูไดโนเสาร์ มันอยู่บนต้นเชอร์รี่ครับ เห็นไหมครับ เราจะซูมให้ดู นี่ครับ มันคือกิ้งกานอซอรัสนั่นเองนะ มันอยู่บนต้นเบอร์รี่นะ นี่คือ นี่คือลูก ลูกเบอร์รี่ใช่ไหมนี่ลูกเบอร์รี่ เบอร์รี่ขบนะ ภาษาไทยเรียกเบอร์รี่ขบนะ วิธีจะจับ วิธีจะจับเขาก็เราต้องล่อเขานิดนึงนะนี่ ทำให้เหมือนอะไรดิ้นดิ้นดิ้นเหมือนแมลงดิ้นนะ แล้วเราค่อยๆขยับเข้าไปนะ เขาก็จะชะโงกหน้ามาดูนิดนึง นะครับ เขาจะกระโดดหนีไปเลย แสดงว่า ฝีมือผมยังไม่เข้าท่า แต่ถ้าเป็นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนี่ เขาจะไม่รอดเลยนะ ไหนๆก็ไม่ได้ไดโนเสาร์แล้ว เราก็มาเก็บเบอร์รี่กันเลยเลยค่ะ นะครับ เบอร์รี่ เบอร์รี่นี่เป็นอาหารของนกนะครับเพื่อน เห็นเพื่อนๆที่อยู่ทางยุโรปทาง โซนหนาวนะ เก็บเบอร์รี่กันสนุกเลย ผมก็มีเบอร์รี่นะนี่ เบอร์รี่ของผมก็คือเบอร์รี่ขบนะครับ นี่คือลูกเบอร์รี่ขบ รสชาติจะอร่อยนะ นกประหลอดหัวจุกนี่ชอบมากเลยครับ เนี่ย มันจะมา ก็มีกระรอกกระแตด้วยนะ ที่ชอบมา กินที่ต้นเบอร์รี่ขบตัวนี้นะ นี่ครับเบอร์รี่ขบ ท่านไหนที่เคย ทานก็ ลองเล่าให้ฟังครับ รสชาติเป็นยังไง ผมยังไม่เคยทานเลยครับ จริงๆ ไม่ได้โกหก นี่ครับเบอร์รี่ขบ เห็นไหม บางลูกก็เสียแล้วก็ไม่เอานะ เราก็เอาแต่ลูกที่ดีๆ ดูลูกนี้ใหญ่มากเลย นี่ครับเบอร์รี่ขบ เดี๋ยวขอชิมก่อนครับ หวานมัน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เนื่องจากจับไดโนเสาร์ไม่ได้สักตัว ขอเก็บอีกสักสองลูก เบอร์รี่ขบ ขอบคุณครับ